จับตาส่องเซลล์อาทิตย์นี้ เรามาดูกันครับว่า เซลล์ของเราทำอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ S1 เลยครับ มีดูหน้างานดูดกากตะกอนสองพ่วงแบบนี้ ยอดปังๆไปเลยจ้า และแอบแถมดูหน้างานของเสียภายในโรงงานลูกค้า และมาต่อกันที่ S2 ออกมาดูหน้างานกากตะกอนในบ่อบำบัด และมีงานทำความสะอาดอาคารหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ด้วยนะจ๊ะ ไปกันต่อที่ S3 ดูหน้างานกากของเสีย เตรียมตัวจ้า พร้อมขนส่ง และมาต่อกันที่ S4 ดูหน้างานของเสียภายในโรงงาน และมีงานขนส่งของเสียภายในโรงงานด้วยนะจ๊ะ แอบแถมมานิดนึงกับ S5 ดูหน้างานของเสียตู้เก็บสารเคมี ไปกันต่อกันที่ S7 เซลล์น้องใหม่กับการดูหน้างานของเสีย และมาต่อกันที่ S8 ออกดูหน้างานโรงงานโกดังเก็บของเสียกับบ่อบำบัด ยอดปังๆ ต่อกันที่ S9 มาเก็บตัวอย่างของเสียจากโรงงานลูกค้า อุปกรณ์พร้อมมากจ้า และก็งานขนส่งของเสียภายในถัง 200 ลิตรจ้ะ ปิดจบกันที่ S10 ดูหน้างานบ่อบำบัดพร้อมกับดูกากตะกอนของเสียภายในโรงงานลูกค้า และงานขนส่งของเสีย ว้าวว้าวว้าวเอาไป3ว้าวเลยครับ เซลล์เราขยันขันแข็งกันเหลือเกิน แบบนี้ยอดปังๆกันทุกคนแน่นอน และถ้าหากชอบคอนเทนต์ของเรา กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม One More Link กันด้วยนะครับ
One More Link. Care about our planet.